ดับแต้ม สิบ หน่วยล่าง พิภพมัจจุราชสูตรที่สาม งวดสิบเจ็ดมกราคมหกหกครับดับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้างวด อาจารย์แอดคารามาย เอาไว้เป็นแนวทางนะครับดูอย่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอาจจะไม่ได้ดับตลอดชีวิต ดับสิบหน่วยล่าง แต้ม แปดแต้ม สี่ศูนย์ ดับแปดแต้มถูกต้องครับ งวดที่สองดับแปดแต้ม ออกแปดเก้า งวดที่สามดับห้าแต้มออกศูนย์หกครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ดูต่อไปครับเดี๋ยวอาจารย์จะเลื่อนให้ดูเนาะ วันที่เก้าห้าครับดับห้าแต้ม ออกแปดแปด งวดที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าดับเก้าแต้มพลาดงวดนี้นะครับ งวดเดียว แล้วต่อมาก็ดับต่อ ดับต่อแล้วก็ไม่รู้จะพลาดงวดไหนอีก เอาให้ดูมาเป็นแนวทางนะครับ อย่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าของคุณ เป็นแต้มเด่นหรือมีคู่เด่นอยู่ในแต้มดับนี้ ห้ามดับนะครับ ให้เล่นตามแนวทางของคุณไป ของอาจารย์ เป็นเพียงสูตรหวยคำนวณ ย้อนหลังที่เดินดี แต่ไม่ดีที่สุดทุกงวดนะครับ จำไว้ให้ดี อย่าเชื่อมาก เดี๋ยวจะเสียโอกาส เข้าใจตามนี้นะครับเตือนด้วยความ หวังดีและก็ปรารถนาดี หวังดี ประสงค์ดีศูนย์แต้มออกหนึ่งสี่ วันที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าศูนย์แต้มออกห้าแปด ร้อยเจ็ดสิบหกศูนย์แต้มออก นะครับ ถ้าของคุณเด่นคุณอย่าดับนะครับ นี่เป็นเพียงสูตรดับที่เคยพลาดมาแล้วด้วย แล้วอาจจะพลาดอีกงวดหรือไม่รู้งวดไหนนะครับ ดูพอเป็นแนวทางถ้าจะเชื่อก็ อย่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กันไว้บ้าง นะครับ เดี๋ยวจะผิดหวังย้อนเวลากลับไปไม่ได้นะ อ่าก็ติดตามสูตรที่สี่ ต่อไปครับ โอเคนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเจอโฆษณา ถ้าดูให้จบได้ก็จะ ขอบคุณมากครับ YouTube ก็จะได้แสดงโฆษณา น้ำผึ้งเรือเสือผึ้งป่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปพบกับสูตรต่อไปนะครับกดติดตามไว้ กดที่กระดิ่งไว้ด้วยครับ